ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่วงต้นข้าวพาเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาพายเรือกันนะคะทุกคน
โอ้โห
นี่ค่ะ
จะพาไปกินลำไยอีก
ค่ะจะพาไปกินลำไยอีกค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็
พร้อมยัง
เรือรอเรือออกกับน้องนะคะ คุยกับกล้องหน่อยสิคะ คุณน้อง
สวัสดีค่ะ
นี่คือการพูดของน้องแล้วนะคะ ตอนนี้เรือก็ออกแล้วนะคะ
แล้วมันน่า
เดี๋ยวจะหมุนกล้องให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้วนะคะ
ให้พายเรือเลย
แล้วก็เรือกำลังจะออกนะคะ
คนแล้วดูยิ่งลุก
ตอนนี้นะคะ เราก็ต้องระวังหัวน้องนะคะ เดี๋ยวโดนไม้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นทีมให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะ มาดูกันนะคะ ว่าวันนี้หนูจะได้ตกน้ำหรือเปล่านะคะ
พี่เคยตกน้ำเหรอ
ไม่เคยค่ะ เพราะนี่คือครั้งที่สองไม่เคยค่ะ
อยากส่งไหมอ่ะ
นี่นะคะก็จะเป็น น้ำนะ ลึกประมาณไหนอะ
โอ้ยอย่าพูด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 
สามคนต่อ
<laughs>
อย่าพูดแล้วมันขนลุก
พร้อมยัง
พร้อมเลยค่ะ
พร้อมแล้วไป
เราจะไปด้านหน้าไปเรื่อยๆนะคะ
พูดแล้วมันขนลุก
ประเด็นคือไม่ได้หยิบไม้มาด้วยนะคะ
ประเด็นคือว่าวันนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนเอาว่าไป
ก็พามาเที่ยวสวนค่ะ ว่าบรรยากาศดีดี
มี มีอะไรบ้าง
ดีดีแต่กลัวตกน้ำ
ในสวนมีอะไรบ้างเอาว่าไปอ่ะมี
มีต้นกล้วย มีหญ้า
มียา
มี มีคนพายเรือ มีเรือ แล้วก็มีน้อง แล้วก็มีหนูค่ะ
อืม
พี่พี่
นี่นะคะ น้องขนลุกเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้
เห็นแล้วมันน่าเสียว
นี่นะคะ แล้วก็
เสียว
เดิน แล้วก็พายเรือมาไม่ใช่เดินค่ะพูดผิด ซึ่ง ก็มีแมงปอเหมือนเดิมนะคะ
มีอะไรอีกมีปลา
มีปลาด้วยเหรอ
มีเยอะแยะเลยในน้ำน่ะ
ฮะ
เอาเอาเอาโทรศัพท์จุ่มลงไปถ่าย
ปลาฉลามปลาฉลาม
มีปลาฉลามไหม
มี
โอ้ไม่ขึ้นละ
ไม่ขึ้นหนูดีก็ต้องอยู่ในน้ำสิ
เออไม่
ตอนนี้นะคะ แล้วก็ พายเรือไปเรื่อยๆนะคะ
เดี๋ยวถึงนู่นเดี๋ยวรับปลามาขึ้น
ดีค่ะ
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้มีคน
นู่นนู่นนู่นมาขึ้นนู่น
ตอนนี้มีคนกลัวหนึ่งคนนะคะ
ไม่กลัวแล้ว เริ่ม
มีคนไม่กลัวแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เรือก็เริ่มเบี้ยวลงแล้วนะคะ
อ้าว
ใช่ไหมครับ
อ่ะ
อะไรครับ
ขึ้นดาว
อืมไม่ครับ
ตอนนี้นะคะก็
จะโทษนะ
ก็ค้างอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าจะพยายามรับตากล้องมาอีกคนนึงนะคะ แต่ว่าตากล้องไม่ยอมขึ้นนะคะ
แล้วก็ไม่ยอมขึ้นไงไม่ยอมขึ้นเราก็ไป
พื้นที่กี่ไร่ครับ สิบไร่
พื้นที่เจ็ดไร่สามงานสามสิบเก้าตารางวา
อืมใหญ่มากครับ
อย่าอย่ามาถามหนูค่ะเพราะหนูไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น
ที่นี่ที่นี่ปลูกปลูกพืชแบบ
คณิตศาสตร์หนูยังอยู่ตรงคูณหารทศนิยมอยู่ค่ะ
ไร่นาผสมผสมนะครับ
ไร่นาส่วนผสมมีหลายอย่างหลากหลาย
มีหลายอย่างครับ ผลไม้มีทุก
มี
ชนิดลำไยลิ้นจี่
ตรงนี้ลมเย็น
กล้วยมะม่วง หน่อไม้นี่
ส้มโอเงาะ
สุดยอดมากครับกระท้อนก็มีครับที่นี่
มีเงาะ
น้ำเย็นเนาะ น้ำอุ่นสิ
ไอ้กวางเคยมาว่ายน้ำที่นี่หรือเปล่าเนี่ย
ไอ้กวางเคยมาว่ายน้ำ
จะไปนู้นเปล่า
ไป ไปเรื่อยๆค่ะ
เดี๋ยวขึ้นทางนู้นเอาไปขึ้นท่านู้น
ตอนนี้นะคะแล้วก็วนเป็นวงกลมนะคะ ตอนนี้พ่อตามมาไม่ไม่ทันแล้วนะคะแต่กล้องตามมาไม่ทันค่ะ
ตากล้องตามมาไม่ทันแล้วบอกแล้วให้ขึ้นมาไม่ขึ้น
ซึ่งหนูก็ยังไม่เห็นปลาเลยสักตัวนะคะ
มามันมืดแล้วมันก็หลับไปทำกับข้าวนอน
ปลาทำกับข้าวเป็น
เตรียมกับข้าวนอน
ปลาทำกับข้าวเป็นนะคะทุกคน
ต้นไม้ทำกับข้าวเป็นด้วยนะ
ทำยังไง
เดี๋ยวรู้ดีเรียนะเฮ้ยนอนอนอใช่
อืมใช่แล้ว
หน่อไม้
กินไหมหน่อไม้
น้องไม่กินอ่ะ
เหมือนเขายูนิคอร์นเลย
หืม
น้องไม่กิน
เหมือนเขายูนิคอร์นเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยกิน
หน่อก็อร่อยอ่ะ
อ้าวเหรอ
ดีรู้ว่าพี่เคยกิน
ฮะเคยกินเหรอไม่เคยนะ
เคยเคย เออเสียวหลัง
ตอนนี้นะคะก็มีคนเริ่มเสียวมาอีกทีนึงอะไรนะคะ
โอ้มีนกเป็ดน้ำ นกเป็ดน้ำ
ไหน
ไหนเป็ด ไหนอะ
ไม่ใช่เป็ด
บอกว่าเป็ด
ตอนนี้นะคะเรือ
ขยับ
เรือเริ่มเอียงแล้วค่ะทุกคน
อ่าเดี๋ยวเราจะไปดู
อันนี้ก็จะเป็นแบบ real time นะคะ
เราจะไปดูส้มโออ่ะไป
ให้ไหนไหน
โอ้มีส้มโอด้วยครับ
แต่ตอนนี้นะคะตากล้องตรงนั้นต้องยืนรอนะคะ
ถ้าต้องไปบูธแล้วเข้า ขึ้นมา เออต้องไปเข้าตรงบูธ
ตอนนี้นะคะเราก็
เข้าผิดฝั่ง
เราก็ ดูพระอาทิตย์ตก
ดูพระอาทิตย์ตก
อาจไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะคะ
ก่อนที่จะจมน้ำใช่ไหม
<laughs> ก่อนที่จะจมน้ำค่ะทุกคน หนูเชื่อว่าน้องคิดในใจว่าอย่าพูดแบบนั้นสิ
ไม่จมแน่ยังรถมาเลย
เดี๋ยวจะเอาน้องลงก่อนคนแรก
<laughs> ทุกคนถ้าหนูตกน้ำดูโฉมหน้าคนพาย โอเคไหมคะทุกคน
คนพายนี่พันโลงเป็นพันโลง ลุงพันโลงเขาบอกงี้เออ
บอกเป็นคนรับใช้เลย
อันนี้เล่นมุกหรือเปล่า
เออจริงๆเป็น
อันนี้เล่นมุกหรือว่าพูดเรื่องจริงมึน
เป็นลุงพันโลง ลุงคนทำสวนอยู่ที่นี่เองอะ ใช่ไหม
นั่นแหละค่ะตามที่ทุกคนได้ยิน
<laughs> ลุงเป็นคนทำสวนอยู่ที่นี่
ชื่อ
ชื่อ
ฮะชื่ออะไร
ชื่อชื่อ
ชื่อลุงโรเบิร์ต
ชื่อ
ลุงโรเบิร์ต
ทุกคนอย่าไปเชื่อค่ะ
อ่าเหรออ่าแพงกล้องมาแล้วส้มโอมีหายไหม
นี่ก็จะเป็น
อ่า
เคยเห็นครั้งแรก
ส้มส้มโออยู่ตรงนี้นะคะเมื่อกี้หาลูกไม่เจอนี่ค่ะ
เคยเห็นสักครั้งแรกส้มโอ
ตรงนู้นก็จะมีใบบัว
ไหน
ใบบัวตรงนู้น
อ๋อ อ๋อเห็นแล้ว พี่ซูมเข้าไปใกล้ๆให้ดู
ตอนนี้นะคะทุกคนก็
โอ้อืม
นี่แหละค่ะ
พี่บอกว่าอันไหนอันไหนพาเที่ยวที่สุดดีที่สุดกดไลค์
ทุกคนค่ะทุกคนคิดว่าบรรยากาศที่นี่ดีหรือเปล่า เอ่ม
บรรยากาศที่ไหนดีที่สุด
ถ้า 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 ถ้าดีจริงๆก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
ปีใบบัว
นู่นแหละค่ะใบบัว ใบบัว
จบตรงนี้แล้ว
ตอนนี้นะคะ
อันนี้ใครเป็นคนขุดนะ
เที่ยวเราก็จบเพียงแต่เท่านี้หรือเปล่า
โอ้มีกินลำไยก่อนเอากินลำไยขึ้นไป
เก็บลำไยด้วยนะคะ
กินลำไยป่ะ อ่ะช่างนะเข้ามาเนี่ยไปกินลำไยปุ๊บเก็บเลย
เด็ดต้นข้างนอกกินแล้วนะบน
นี่ไงลูกนี่ลูกใหญ่ จะขึ้นป่ะเอาขึ้นไปเลยป่ะ
เดี๋ยวดีขึ้นไปเก็บ
เดี๋ยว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 เราพลจะมาขึ้นดู
แป๊บนึงเดี๋ยวดีนั่งไปก่อน ตอนนี้นะคะเกิดความที่ว่ามึนงงกับชีวิตนะคะ นี่ค่ะ
นี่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 ตัวแถวนี้ลูกใหญ่เก็บไปเลยเก็บเก็บไปเถอะ
จะถึงท่าเรือแล้วนะคะแล้วก็ปลอดภัยค่ะ ทุกคนปรบมือที่หนูปลอดภัยนะคะ
เอา เก็บเลย
ให้น้องขึ้นไปก่อนค่ะ เพราะถ้าน้องจมหนูก็หนูก็รอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเข้าเดี๋ยว
นี่
อ้าว
<laughs> ตอนนี้ไม่รู้จะขึ้นยังไงนะคะ หลบหน่อย
ตกแน่นอน
เกือบตกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็จะมีที่ฝึกนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกคน
เนี่ยเนี่ยท่านเนี่ยแถวนี้เนี่ย
กลับขึ้นมา พาทุกคนเดินบ้างดีกว่า ตอนนี้ก็จะมีร่าแม่เรารอนะคะบอกมือหน่อยค่ะ อยู่ปลายทางนะคะ ซึ่ง
ตอนนี้มันไปไหน
เนี่ยเนี่ยท่านเนี่ยเนี่ยลูกใหญ่
วันนี้ ก็ทำสามคลิปเลยนะคะก็จะลงสามคลิปเลยค่ะ
รวดเดียววันเดียว
แต่ว่าจะแยกเป็น อี พี นะคะ แล้วตอนนี้น้องผ่านจากตรงนี้ไปได้นะคะแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะผ่านไปได้ยังไง หนูจะผ่านไปยังไงคะทุกคน
ปีไม่กล้าเหยียบสะพานแน่นอน
ไม่ได้เอาไม้มาด้วย จะไปทำไงอ่ะดูดิถือกล้องถ่ายปีกำ นี่คือสิ่ง
การสุดยอดเลยเนี่ย
แล้วต่อไปเราก็จะต้องขึ้นสะพานนี้นะคะ ซึ่งถ้าแม่เราขึ้นไปได้เราก็ต้องขึ้นได้นะคะแต่ว่าหนูก็กลัวอยู่ดีปีไปก่อน ให้แม่มารับนะคะ
อ่ะเดินไปเลยไปถือกล้องให้อ่ะมา
ง่ายๆปี
เดินไปก่อนเลยค่ะเราจะให้น้องเดินไปก่อนนะคะผู้สละชีวิตของเรา
จับราวไว้ลูก
ราวไหนอ่ะ ตอนนี้ก็จะเป็น ความที่ว่า ระวังตัวค่ะ หนูจะผ่านไปยังไง ทุกคนมาดูค่ะ
โอ้โหเกือบตก
ตอนนี้ตัวหนูก็สั่นมากเลย เจอคล้ายๆตะขาบ
อันนี้มันแมวเหรอพี่
มันไม่ใช่ตะขาบมันเป็น มันเรียกว่าอะไรกิ้งกือตะขาบอะไรสักอย่าง
นี่คือ
ซึ่งหนูก็กลัวมากเลย
ไหนอะ ยังไม่เห็นเลย
อยู่ตรงไม้
อ๋อเห็นแล้ว เราต้องกลัวเราต้องสู้ มาม่าแล้วนะ
ตอนนี้นะคะหนูคิดว่าหนูรอดแล้วค่ะทุกคน
แต่ยังไม่รอดเท่านี้
ขอมือหน่อย ช่วยหน่อย
ยังได้เหรอ
นี่คือการช่วยเหลือ นี่นะคะทุกคนหนูค่ะหนูรอดมาได้โดยการใช้เวลาที่นานกว่าคนอื่นนะคะ
พี่เคยมาที่นี่ไหม
เคยค่ะเคยมาหนึ่งครั้งค่ะ โอเคค่ะงั้นหนูจะปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้หนูก็จะบอกว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ